เฮ้ยเก่งมาก เก่งมากเรียบร้อยก็จะได้กินใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ยวันนี้นั่งรอเลยอ่ะเดี๋ยวเรารับก่อนนะเรารับนั่งด้วย เรารับไม่นั่งก็อดเนาะอ่าเก่งมาก เก่งทั้งคู่เลยลูกอืม เก่งจังเลยลูกสาวใครเนี่ยลูกชายใครเนี่ยโอ้ยเก่งทั้งคู่ วันนี้คอยคอยขอมือ ขอมือเก่งมากขอมืออีกข้างเอาใหม่ขอมืออีกข้างขอมือ ขอมืออีกข้างหนึ่งไม่เอาไม่เอาข้างข้างนึงขอมือก่อนขอมือ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง วันนี้ขอมือ ขอมือเก่งมาก เอาเอาบ้างไหมเอาไหมเอาละเอาไหมเอาขนมไหมเอาละนั่งลงนั่งเอาละนั่งนั่งลงลูกเก่งมากวันนี้คอยไม่เอาไม่แย่ง เก่ง กินไหมคะวันนี้เอาขนมไหม ทำไงนั่งลงวันนี้นั่งลง สองขาเก่งมากโอ้ยล่วงล่วง อร่อยไหม โอรับมานั่งอ่ะโอรับ เชียนใจเย็นทีละตัว โอรับนั่งโอรับนั่ง นั่งลง โอรับ นั่งลงวันนี้นั่งคอย เชียนเป็นอะไรเชียนต้องคอยทีละตัวนั่งลงโอรับนั่ง วันนี้นั่งรอนั่งรอไม่เอาลูกไม่เอาโอรับนั่งนั่งเก่งมากวันนี้คอยไม่เอาไม่แย่งนั่งคอยนั่งไม่เอานั่งลงโอรับนั่งลงนั่งลงโอรับนั่งเก่งมากคอยไม่เอาวันนี้คอยวันนี้คอย วันนี้คอย วันนี้นั่งยังวันนี้นั่งยังนั่งสวยๆก่อนเร็วนั่งสวยๆก่อนเก่งมากน้องคะ เก่งมาก โอรับนั่งโอรับนั่งบ้างอ่ะโอรับนั่ง นั่งลงนั่งลงไม่เอาไม่เอานั่งลงค่ะเก่งมากคอยไม่เอาวันนี้ไม่แย่งไม่แย่ง